ครัวบ้านการุณพรรณีสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้กับทางช่องของเราครัวบ้านการุณพรรณีเพื่อเป็นการเผยแพร่คลิปการทำอาหารเจให้กับผู้ที่สนใจนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผสมจนมีความเข้มข้นประมาณนี้นะครับ คลุกเคล้าให้แป้งเข้าไปในเนื้อโปรตีนเลยนะครับ ก็จะนำตัวโปรตีนเกษตรที่เราทอดไว้นะครับ ลงมาคลุกเลย
วันนี้เราจะมาทำน้ำตกหมูทอดกันนะคะ มีส่วนประกอบดังต่อไปนี้ค่ะ โปรตีนเกษตรแบบเหรียญนะคะ ประมาณ สิบห้า ชิ้นค่ะ เราแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ แป้งทอดกรอบนะคะ ประมาณ สามส่วนสี่ ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็ผงพะโล้ หนึ่งช้อนชานะคะ เราจะนำมาคลุกกับตัวโปรตีนค่ะ แล้วนำลงไปทอดก่อนถึงจะมาปรุงมาปรุงรสเป็นน้ำตกนะคะ มีน้ำมะนาว สองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา พริกป่น หนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงซุป หนึ่งช้อนชา แล้วก็ข้าวคั่ว สองช้อนโต๊ะนะคะ เพิ่มความหอม ใบโหระพาสะระแหน่ และผักชีใบเลื่อยค่ะ หั่นหยาบๆรวมกันนะคะ ประมาณครึ่งถ้วยตวง เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันนะคะ
ขั้นตอนการผสมแป้งทอดกรอบนะครับ เราก็นำแป้งทอดกรอบลงใส่อ่างผสมเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ผงพะโล้ลงไปนะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไป กะให้พอข้นอย่าเหลวเกินไปนะครับ เดี๋ยวแป้งมันจะไม่เกาะกับตัวโปรตีน ผสมจนมีความเข้มข้นประมาณนี้นะครับ อย่าให้เหลวมากนะครับ จากนั้นเราก็จะนำโปรตีนลงผสมเลยนะครับคลุกเคล้าให้แป้งเข้าไปในเนื้อโปรตีนเลยนะครับ จากนั้นนะครับ นำไปทอดเลยครับ เราก็จะนำมาทอดกันนะครับ โดยตั้งน้ำมันในกระทะให้ร้อนนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับ ในการทอด จากนั้นเราก็นำโปรตีนลงทอดเลยครับ เราจะทอดโปรตีนเราให้เป็นสีเหลืองทองนะครับ
ไฟอย่าแรงนะคะ ค่อยๆทอด แป้งข้างในมันจะได้สุกด้วยค่ะ
มาดูว่าเป็นเหลืองทองกรอบได้ที่นะครับ เราก็จะตักขึ้นเลยนะครับ พักเอาไว้นะครับ ขั้นตอนการเตรียมน้ำยำนะครับ เราก็นำน้ำมะนาวนะครับ เทใส่อ่างผสม ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ซีอิ๊วขาว ผงซุป พริกป่นนะครับ จากนั้นเราก็ ผสมกัน จนน้ำตาลเรา ละลายนะครับ เมื่อน้ำตาลเราละลายได้ที่นะครับ เราก็จะนำตัว โปรตีนเกษตรที่เราทอดไว้นะครับ ลงมาคลุกเลย คลุกให้น้ำยำมันเคลือบตัวโปรตีนเราให้ทั่วทุก ตัวเลยนะครับ เมื่อได้ที่นะครับ เราก็จะนำผักนะครับ ลงมาใส่ สีสันน่าทานมากเลยครับ หอมมะนาว เมื่อผักเรานะครับ เข้าได้ที่แล้วเราก็จะโรยด้วย ข้าวคั่วนะครับ ผสมกันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะมาจัดเสิร์ฟกันนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ น้ำตกหมูทอดของเราค่ะ อันนี้จะเป็นการทำแบบแห้งๆนะคะ เราก็เลยจะใส่ข้าวคั่วนิดนึงค่ะ เพราะข้าวคั่วก็จะมีความหอมน่ารับประทานนะคะ ส่วนรสชาติก็ตามแต่ชอบเลยค่ะ อันนี้ก็รสชาติจะกลางๆนะคะ มีความเค็มความเปรี้ยวและความเผ็ด พอกลางๆ ถ้าใครชอบรสไหนก็ค่อยเพิ่มเข้าไปค่ะ สามารถจะทาน กับข้าวเหนียวนะคะ ส้มตำ ไส้กรอกอีสานเจก็มีค่ะ หวังว่าทุกท่านคงจะ ชื่นชอบนะคะ และสามารถที่จะนำไปทำได้ง่ายๆเลยค่ะ